พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์คณะกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิระบุกรณีการร้องเรียนเอาผิดทางวินัยนายตำรวจระดับสูงกระบวนการไม่ได้แตกต่างกันกับกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาตรฐานกฎหมายต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งการดำเนินคดีอาญาและการดำเนินการทางวินัยหลังจากที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนายตำรวจระดับสูงรวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องตามแผนผังที่เกี่ยวข้องกับการรับเงินจากบัญชีม้าโดยขั้นตอนหากพบว่ามีพยานหลักฐานที่กล่าวหาบุคคลใดทางพนักงานสอบสวนจะต้องไปขอออกหมายเรียกหรือหมายจับซึ่งจะต้องดำเนินการไปตามกระบวนการหากมีหลักฐานเพียงพอ อีกประเด็นได้มีการร้องเรียนเพื่อดำเนินการทางวินัยกับนายตำรวจระดับสูงโดยนายสิทธาได้ไปร้องเรียนที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจโดยคณะกรรมการชุดดังกล่าวมีเก้าคนโดยสามในเก้าเป็นตำรวจที่ผ่านการคัดเลือกตามระบบ คือพลตำรวจโทสรศักดิ์เย็นเปรมเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจส่วนอีกสองท่านคือพลตำรวจโทอำนวยนิมโนและพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ นอกจากตำรวจสามท่านแล้วทางกฎหมายก็ยังกำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินคัดเลือกผู้แทนมาเป็นกรรมการหนึ่งคนส่วนคนที่ห้าให้สภาทนายความเลือกทนายความที่ว่าความมีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีคือเลขาสภาทนายความส่วนอีกสองท่านเป็นผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดให้คณะกรรมการตุลาการพิจารณาผู้พิพากษาระดับศาลอุทธรณ์หนึ่งท่านมาร่วมในคณะนี้และคณะกรรมการอัยการชั้นผู้ใหญ่หนึ่งท่านเข้ามาร่วมแต่ยังขาดอยู่อย่างไรก็ตามทางกฎหมายระบุว่าเมื่อมีเจ็ดคนก็สามารถดำเนินการได้ สำหรับกรอบและระยะเวลาในการดำเนินการไต่สวนตรวจสอบข้อมูลหลักฐานหากไม่มีมูลก็สั่งยุติจบไปแต่ถ้ามีมูลสามารถไต่สวนพิจารณาหลักฐานต่างๆก็ส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาลงโทษได้มีกรอบระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันหากระหว่างการไต่สวนพบว่าเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงโทษสูงสุดอาจถึงไล่ออกปลดออกมีระยะเวลาสองร้อยเจ็ดสิบวันซึ่งคณะกรรมการชุดดังกล่าวไม่ได้มีเพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมในการพิจารณาด้วย